มาจะเจออีกจุด ก็จะขยับขยายแล้วก็ยัง ได้เก็บอยู่นะคะ เก็บไม่ได้นะพี่น้องดูเริ่มเน่าแล้วค่ะ อันนี้เขาจะขาไม่ยาวนะคะเพราะว่า ก็อยู่ตรง เอ่อแข็งๆจ้ะ ขาจะเตี้ยยังมีอีกหลายป่า เอาออกมาออกมาโอ้หยุมครับงานนี่ หยุมเลย ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน บ้านพักตากอากาศอีกหลังหนึ่งนะ ไม่ไกลบ้านหรอกจ้า ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เกินกิโลครึ่งสองกิโลประมาณเนี้ย ให้ดูนิดนึงนะคะนี่ไงหลังคาแดงๆ บ้านพักตากอากาศไม่มีคนนะตอนนี้ พอถึงพอถึงเวลาที่เข้ามานะอุ้ยทั้งลูกทั้งหลานทั้งหมาทั้งแมวเต็มจ้ะ แล้วก็ไม่ค่อยมาเก็บหรอกแถวนี้แต่ไม่ใช่ฝั่งทาง บ้านเขานะคะ ป่าไหนก็เก็บได้ทั้งหมดจ้ะกฎหมายไม่มีห่วงห้ามนะคะทางสวีเดนจ้ะ เก็บเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ สำนึกเอาจ้ะ ว่าเราควรจะเก็บยังไง เตี้ยมอกตอกขาตัน ออกปอก คือผู้ชมนั่นแหละ โอ้ย ไม่ใช่พูดผิดจ้ะคือคนเก็บจ้า เดี๋ยวจะเข้าใจผิดหาว่า ฉันหุ่นดีมาว่าฉันอีก <laughs> เอ้ย เอาหัวรุด เอา กรอบเกิน นี่จ้ะทุกๆปีจะเยอะโอ้นั่นไง มาแล้วพี่น้องแต่ยังเล็กอยู่มาเป็นกลุ่ม หลายกลุ่มแต่ว่า ยังยังไม่โตเต็มที่ ขนาดยังไม่โตเต็มที่ยังมีเสียนะ อากาศกลางคืนติดลบแล้ว จ้ะจุดนี้ก็เห็นกระปุกลูกด้วย เห็นตะกร้าต้นแต้นแน่นในของเราด้วย เยอะนะคะเนี่ย หลายกิโลอยู่จ้ะ ฟินมาก เห็ดอยู่ใต้ต้นสน <laughs> เห็ดดอกใหญ่กว่าต้นสนนะพี่น้อง เรื่องจริงนะคะ นี่ไง ต้นสนจ้ะ ดอกสวยขึ้นสวยขึ้นเด้ นี่ ก็เจอแล้วนะ ในจุดที่เราถามหา ว่าเขาจะมาทุกปีจ้ะ อยู่ใต้หญ้าดอกไม้นะ ดอกไม้คือยุ่งอะ ดอกไม้ป่าเนี่ยค่ะ มอแต่ดูเห็ด ตกรอบ ไปหรือเปล่า ตกกรอบไปหรือเปล่า นี่อยู่ใต้ต้นสนจ้ะ ทำเลเขาเหมาะ นี่ เอียงได้เอ็นได้แต่อย่าตัดอย่าหัก อืม มีอีกอะ หลายจุด ดอกสวย ไอ้ยะไอ้ยะละกะไอ้ยะละกะ เห็ดของเราก็ได้ประมาณนี้นะ หอมมาถึงบ้านก่อนคุณเลมโบ้นะคะ คุณเลมโบ้ยังไม่กลับค่ะ ก็เลยจะมาทำความสะอาดเห็ด ก่อน แล้วคุณเลมโบ้มาก็จะได้ให้เขาขับรถเลยเอาไปไปวางไว้ให้คุณคิตเตอร์ เพราะว่าคุณคิตเตอร์เขาทำงาน กะบ่ายจ้ะ แกก็บอกว่าเออ อยากได้แอปเปิล ก็เดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลแล้วเดี๋ยวค่อยมา ตัดขาเห็ด กิเลมากินอาหารแล้วนะครับคุณคุณ เดี๋ยวแม่ไปเก็บแอปเปิลให้ลุงคิตเตอร์ก่อน ใบไม้สวยงามยังแจ่มอยู่นะคะ ฟินแท้ ห้อยต้นเอ็นเต้นแกบอกว่าเอาไม่มากนะ เก็บแค่พอกินแกจะได้กินแบบว่าสดๆจ้ะ อืมลูกใหญ่ลูกใหญ่ ใบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เนี่ยต้นผักบุ้งแก่ฝรั่งก็ใกล้จะตัดได้แล้วจ้ะ เก็บเห็ดแล้วก็มาเก็บแอปเปิ้ลนะคะ เห็ดก็ทั้งขายผลไม้ก็แบ่งปัน โหสวนเปี่ยมสุขของเราดูค่ะ และบ้านคุณลุงคิตเตอร์ค่ะเห็นชัดนะเพราะว่าในช่วงนี้ใบไม้ร่วงหล่น น่าจะพอจ้ะ ฝรั่งเขาจะคำไหนคำนั้นนะน้อยก็คือน้อยจ้ะ ใบไม้สวยงามไม่เหลือแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปให้ชมค่ะเพราะว่า ใบเมเปิลด้านหลังนู้นก็ยังพอจะมีจุดรีวิวให้พี่น้องได้ชมอยู่ เอาเป็นเรื่องๆไปเนาะคลิปมันก็ยาวจ้ะ ทำแล้วก็เพลินอ่ะปาลูกไปทำเห็ดกันผักชีไทยของเรานะคะแปลงนี้เขาขึ้นเองนะพี่น้อง เพราะว่าวันนี้อยากจะซดน้ำต้มยำปลาร้อนๆจ้ะ นี่ ไม่แน่ใจว่าเขาจะทนหนาวได้หรือเปล่า ถอนเลยนี่ค่ะเขาขึ้นเองนะแปลงนี้จ้ะ แปลงเสาไฟฟ้าไม้นี่เห็นไหม เนี่ย หญ้าก็ไม่ต้องห่วงอะมันถึงฤดูของเขาจ้ะ ผักมาขึ้นเอง อ่ะนี่โห ได้หอมๆแล้วไปลูกไปลูกป่ะ เออ ไปครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดเห็ดแล้วก็ให้พ่อเอา แอปเปิลกับเห็ดไปให้คุณลุงกัน เอาไปใส่ ต้มยำหอมๆจ้ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดจ้าสุดยอดจ้ะ นี่จะเข้าไปเด็ดมะเขือเทศด้วยนะคะทำคลิปได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไงลูกหืมคนเก่ง ขอเด็ดแล้วกันจ้ะ อันนี้เขายัง สีส้มๆอยู่ หนาวมาแล้วก็ไม่ทันแดงแดงด้านบนมีนะที่ถ่ายให้ดูด้านนอกจ้ะ แต่ว่าเอายังไม่ถึง ค่ะนี่จ้ะย้อนแสงเลยเนาะ ย้อนแสงจ้าโอ้ลงมาหน่อยลงมาหน่อย นี่ไงฮะ เขาไม่เปรี้ยวนะคะเขาหวานเนื้อหนาคุณเลมโบ้ก็ชอบทานเปล่าๆนะคะ เอาฝนมา ขอไว้นี่ก่อน <laughs> นั่งกองจ้อง สีเดียวกับใบไม้เลย อันเดนะปะปะแลมนาทินนาคิสเตนี่นะคะเห็ดหอมอทำความสะอาดผ่าให้เขาด้วยคุณคิตเตอร์เนาะแล้วก็แอปเปิลจ้ะตามด้วยแอปเปิลอบนะคะแกบอกไม่เอาเยอะก็เลยให้ ให้ขวดน้อยไปเพราะว่าเขายังมีอยู่ แห้งงานเดอร์เลนอันสกิงอืมถักสมิเกให้คุณลัมโบขับเอาไปให้จ้ะ จ้ะ อ่ะ โอ้ บ่บ่บ่ โอ้ <laughs> แห้งงานเดอเรนคือแขวนไว้ประตูด้านหลัง สาวิถีเอาไปส่งเพื่อนบ้าน จ้ะจากนั้นหอมก็จะมาทำความสะอาดนะ เพราะว่าต้องทำความสะอาดเร็วหน่อย คือ เอ่อ พรุ่งนี้เราไม่อยู่บ้าน เราก็จะทำนู่นทำนี่ด้วย เดี๋ยวจะไปหาหลานด้วย ไปเฝ้าหลาน ไปดูแลหลาน แทนลูก ลูกสาวกับลูกเขยคุณเลมโบ้นะคะ เห็ดนี่ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำความสะอาด ขาผ่า เอ่อ เอ่อทำความสะอาดขานะคะ ถ้าส่วนที่ขายคือเราไม่ผ่า แต่ในส่วนที่เราจะเก็บไว้ทานเอง หรือตากแห้งเราผ่าค่ะ ก็รวบรัดขั้นตอนไปแล้วกันเนาะ ขึ้นมาบนบ้านชั้นสองนะ หอมจะมา เก็บผักแพรวค่ะ เพื่อจะเอาไปทำต้มแซ่บปลานะจ๊ะ มันงามมาก หอมมากจ้ะ เป็นผักที่ฝรั่งไม่ชอบทาน <laughs> อืม ต้มแซ่บก็คือใส่ได้เลยพี่น้อง ดับคาวปลาได้อย่างดี โอ้ย อันนี้เป็นแบบว่าผักแพรวที่เรา เอา เอาต้นแก่เข้าแช่น้ำไว้นะ ขยายได้เรื่อยๆจ้ะ นี่ มีผักแพรวไว้ในบ้าน นี่ โอ้โห อันนี้ก็ปลูกไว้ หลายต้น ติดอยู่ต้นเดียว โหระพาไทยนะ แล้วดูค่ะ นี่ รากเต็มเลยจ้ะ พอมันแก่เราก็ เอาแช่น้ำไว้จ้ะ แล้วเราก็ขยายกระถางนะคะ ก็พอมีได้จัดหน้าตาของอาหารนะคะ สุดยอดเลยจ้า ผักแพรวของเรา อุ้ยหอม เดี๋ยวพาพี่น้องไปต้มแซ่บปลากัน ต้มน้ำจ้า ใส่เกลือนะคะ ซัน มะขามเปียก แทมมารีน ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่าอ่อนด้วยค่ะ ใส่เยอะเลย อยากทาน พริกด้วยนะคะ ใบมะกรูดก็ ขยับไว้หน่อย ไว้จัดหน้าตา รากผักชีนะ หอมแล้ว น้ำมะขามเปียกออกสีดำๆแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาอีกจ้ะ นี่คือปลาซิ่นนะ ปลาทะเลที่เราไปตกมาจ้ะ เอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนิดนึง อันนี้เวลาล้างซาวเกลืออย่างดีเลยค่ะ ออกจาก ช่องฟรีซมาก็แค่วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ รอให้น้ำเดือดปลาสุกนะคะ นี่ค่ะวัตถุดิบของเราในรั้วในสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงมะเขือเทศค่ะ ขึ้นช่ายผักแพรวและ ใบ หอมป้อมนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดจ้ะ มะนาวซื้อมานะจ้า เตรียมไว้ก่อน ผงนัวจ้า ไม่ใส่ก็เดี๋ยวไม่นัว เดือดแล้วนะคะเราก็ใส่หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศลงไปก่อนจ้ะ หอมมาก ชิมดูหน่อยนะคะ อืม ใช้ได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพริกป่นและมะนาวบีบลงไปอีก เดี๋ยวให้ดูลักษณะปลานิดหนึ่งนะคะล้างทำความสะอาดนะคะบ้างแบบนี้นะรสชาติเขาเหมือนปลาทูนะคะ คล้ายๆกับต้มแซ่บหรือต้มยำปลาทูแหละพี่น้องเป็นปลาก้างอ่อนนะคะ ปลาซิ้นปลาทะเลนะปลาชนิดนี้แหละที่เขาเอามาทำ อ่าที่เขาเรียกว่าปลา ปลาซิ้นคือปลาหมักปลาดองที่เขาทานกับมันมันฝรั่งต้มนะคะเนี่ย ชิมเนื้อก่อนโอ้ย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเราก็ไม่กวนเขามากเดี๋ยวเขาจะคาวเดี๋ยว tack så mycket älskling
Jag fattar du. Så vill man
อืม
ska
อย่า tack så mycket อืมขอบคุณมากจ้า ปลาสุกแล้วนะรสชาติได้แล้วจ้ะ เราใส่นี่เลยขึ้นช่ายนะคะโอ้โหผักแพรวค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะแล้วก็ หอมป้อมเด็ดมาจากต้นเลยนะคะหอมจะปิดไฟเลยนะคะปิดไฟจ้ะ ก่อนที่จะ ทานก็เดี๋ยวค่อยบีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกป่นเนาะหานี่คือต้มแซ่บนะจ๊ะ อืม โอ้ยหอมหอมหอม ค่ะอันนี้เป็นพริกป่นนะหอมทานคนเดียวค่ะก็จะปรุงรสลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวเราจะบีบตอนที่เรายกลงแล้วนะ โอ้ย จี๊ดจ๊าดมากนี่คือต้มแซ่บนะพี่น้องจ๋า ควาย เปรี้ยวนำ นี่เลย อาทิโท นี่นะคะพริกเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ที่เราคั่วจ้ะ ปล่อยลงไปเลย ต้มแซ่บนะใครไม่ทานเผ็ดก็ ปรับเอาจ้า โอ้ยสีสันจี๊ดจ๊าดมากอะ แซ่บเวอร์ จับหน้าตาหน่อยนะคะจับ โอ้โห ดูข่าจ้ะต้องขอขอบคุณค่ะ จากเมืองไทยเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ จากน้องแตงหรือน้องละไมชำนาญกิจ ให้มานะคะ แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว น้องก็ ให้เดลิเวอรี่มาส่ง โอ้ สุดยอด สุดยอด หอมผักแพรวนะ อลังการงานสร้างเลยงานนี้จ้ะ จ้า มาชิมด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า หอมอร่อย เพราะว่า วัตถุดิบในล้วนในสวนของเรานี่แหละโหตะไคร้ด้วยค่ะ เป็นคนชอบทานข่าตะไคร้นะคะ หอม หอมเหมือนปลาทูยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะจ้า อืม อืม แซ่บจริงๆพี่น้อง ปลาชิ้น อืม สดให้หายหนาวเลย หอมอยู่ในชุดนอนแล้วนะคะ เพราะว่ามาถึงก็ทำความสะอาดเห็ดแล้วก็ ต้องอาบน้ำไม่งั้นเห็บมันจะเกาะตัวเราจะ เบรกไม่อยู่แล้วงานนี้ เป็นปลาก้างอ่อนจ้ะ หอมแดงในสวนด้วย โอ้ย ของคู่กันจ้ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะคะหอมขออนุญาตไปนั่งทานที่หน้าทีวีก่อนนะคะดูหนังฟังเพลงกับคุณเลมโบ้เนาะให้เวลาซึ่งกันและกันจ้ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์และกดติดตามค่ะช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า